สวัสดีครับ มาดู Market Analysis ประจำวันจันทร์ที่ สิบเก้า กันยายน สองพันยี่สิบสอง กันนะครับ สำหรับยูโรเมื่อวันศุกร์ดูภาพนี้ก่อนนะครับ อย่าลืมว่ายูโรเนี่ยถึงแม้ว่าเราจะเห็น bearishness มาก่อนหน้านี้ตั้งแต่วันที่ สิบสาม แต่ในความเป็นจริงก็คือว่าตลาดยังติดอยู่ใน balancing เจ็ด วันนี้นะครับ จริงๆ วันศุกร์เป็นวันที่ หก เพราะฉะนั้นตอนที่ราคานั้นลงมาแถวๆนี้เท่ากับมันลงมาที่ balance low area นะครับ ซึ่งถ้าหากว่าเบรกลงไปใต้ balance low area ไม่ได้ เท่ากับว่าตรงนี้จะกลายเป็น good trade location สำหรับ buyer นะครับ เพราะฉะนั้นเมื่อวันศุกร์ trade setup หลัก คือการเทรด long side แต่ hold trade นานไม่ได้ เนื่องจากว่า short term bias เป็น neutral bearish นะครับ เพราะฉะนั้นตอนที่ลงมาใกล้ๆ กับขอบล่างของ balancing ก็คือที่ support zone นี้นั่นเอง ดูซิว่าลงมาถึงไหมนะครับ ถ้าลงมาถึงเข้าเทรด long side ที่ support zone แต่ถ้าลงมาไม่ถึงรอดูนะครับว่าการกลับมา test อีกรอบหนึ่งจะสามารถทะลุ low of the day ได้หรือเปล่า ลงไปทำ new low ถ้าไม่ได้เข้าเทรด long side แถวๆนี้นะครับ เราจะเห็นว่ามีโอกาสหลายครั้งตอนที่ลงมา test แถวนี้ stop loss วางไว้ใต้ low of the day นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเข้าเทรดที่นี่ reward to risk ratio ก็จะค่อนข้างดี เพราะว่าอะไร เพราะว่าถ้าเราไปดูภาพใหญ่ เราจะเห็นว่าตรงนี้คือ balancing สอง วัน เป็น smaller time frame balancing area ถ้ามันเบรกแล้ว expand ลงมาไม่ได้ ย้อนกลับเข้าไปใน balance สอง วันนี้ เท่ากับมันมีความเสี่ยงสูงแล้ว ว่าจะกลายเป็น fail breakdown pattern ใน smaller time frame นะครับ เพราะฉะนั้น fail breakdown pattern เป็น bullish pattern แต่ย้ำว่าเป็น bullish pattern ใน smaller time frame เท่านั้น target ก็คือขอบบนของ balancing area นะครับ เพราะฉะนั้นก็คือ area แถวๆนี้ นั่นแหละคือ target ของเรา นะครับ ก็คือการเข้าเทรด long side ที่นี่ ออกที่ initial resistance zone ก็คือขอบบนของ balancing area สอง วันในวันศุกร์นั่นเอง เพราะฉะนั้นเทรดนี้ก็น่าจะได้ประมาณสัก สาม อาร์ หรือมากกว่านั้นนะครับ stop loss วางไว้ที่ อ่ะ จริงๆ ถ้าให้ safe เนี่ย ควรวางไว้ที่กลางโซน support นี้ แล้วก็เข้าเทรดที่นี่นะครับ เผื่อ เผื่อว่ามันจะทะลุลงมา แต่ก็มาเจอ buyer ที่ support อยู่ดี เพราะฉะนั้นถ้าเข้าเทรดประมาณนี้นะครับแถวๆนี้ target มีที่เดียว ก็คือที่ initial resistance zone ลักษณะนี้จะได้ประมาณสัก สี่ สี่ อาร์ กว่านะครับ แต่ถ้าใครออกที่ yesterday V P O C แล้วก็ เอช วี เอ็น ก็จะได้ประมาณสัก สาม อาร์ นะครับ มี trade setup เดียวสำหรับวันศุกร์โอเค มาสู่วันนี้การที่ยูโรนั้นสามารถเบรกขึ้นมาเหนือ balancing area สอง วันนี้ได้ทำให้มีเสถียรภาพที่โอเคพอสมควร ไม่ได้ weakness เหมือนก่อนหน้านี้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย short term bias ของเราจึงต้องปรับเป็น neutral แต่วันนี้แบงก์อังกฤษปิดนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันมีสิทธิ์สูงที่วันนี้น่าจะ balancing แล้วกรอบที่น่าจะ balancing ก็น่าจะอยู่ที่ yesterday range นะครับ ก็คือระหว่าง initial support กับ initial resistance zone เพราะฉะนั้น range ในวันนี้น่าจะแคบพอสมควร เทรดด้วยความระมัดระวังนะครับ โอเค เพราะฉะนั้นนี่คือยูโรในขณะที่ปอนด์ดอลลาร์นะครับ เห็นชัดเจนอยู่นะครับ เมื่อวันศุกร์ว่าตลาดนั้น break down ลงมาใต้ balancing หก วันนี้ เพราะฉะนั้นหน้าที่คือ short ตอนที่ราคานั้น break down ลงมาใต้ balancing area หก วัน short ตอนที่เบรกได้เลยนะครับ เพราะว่าขอบล่างของ balancing หก วันอยู่ที่เส้นสีเหลืองนี้ ถ้าจำได้ พอเบรกลงมาปุ๊บ เราก็ short แล้วก็บอกไว้เมื่อวันศุกร์ ถ้ามัน break balancing หก วัน มันมีสิทธิ์สูงมากว่ามันจะ break weekly balance low ลงมาด้วย ซึ่งนะครับ weekly balance low เมื่อวันศุกร์เราอยู่ที่นี่ เพราะฉะนั้นมันมีสิทธิ์สูงมากที่มันจะทะลุลงมา ก็คือที่ support zone นี้เองนะครับ เป็น weekly balance low เพราะฉะนั้นมันมีสิทธิ์สูงที่มันจะเบรกพยายาม hold trade เห็นว่ามันไหลดีพอสมควร จากนั้นเจอ buyer กลับเข้ามา active ดูซิว่าตอนลงมา มันลงมาทำ new low ได้ไหม ถ้าไม่ได้ lock profit จากนั้นหาโอกาส short อย่างเดียวนะครับ จริงๆมี trade setup ย่อย ตอนที่ราคานั้น pull back กลับไปที่ประมาณสัก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์จากสวิงนี้เห็นไหมครับ ที่นี่นั่นเอง สามารถ short ได้อีกรอบหนึ่ง แต่ก็ดูซิว่าราคานั้นจะผ่าน swing low อันนี้ไหมนะครับ ถ้าผ่านโอเค เราก็จะ hold trade ลงไปที่ low of the day แต่ถ้าไม่ผ่าน lock profit แถวนี้ก็ได้ นี่คือ trade setup ย่อยนะครับ จากนั้นปรากฏว่าราคานั้น pull back กลับขึ้นไปอีกรอบหนึ่ง อันนี้สำคัญนิดนึงนะครับ พอมัน back กลับเข้าไปใน weekly balance ที่มันเคยเบรกกลับลงมาเนี่ย สถานการณ์ตอน real time มันไม่ได้ bearish แล้ว เพราะถ้า bearish จริง move นี้ตอนลงไปจำเป็นต้อง break low ลงไปทำ new low แต่ปรากฏว่าใน intraday time frame มันกลับขึ้นไปทำ new high นี่คือ high เดิม พอ break ขึ้นไปปุ๊บ กลับไปทำ new high นั่นหมายความว่าใน smaller time frame มันไม่ได้ weakness ขนาดนั้น ซึ่งแน่นอนว่าในภาพใหญ่มันค่อนข้าง weakness แน่ เพราะฉะนั้นเราจำเป็นต้องรอนะครับ ถ้าจะ short อีกรอบหนึ่งก็คือ รอให้ราคานั้นกลับขึ้นไปที่ area breakdown ของ balancing area หก วัน นะครับ ก็คือแถวๆนี้ต้องรอให้มัน pull back กลับขึ้นไป เพราะฉะนั้นตรงนี้แหละนะครับ ถ้าจะ short อีกรอบหนึ่งก็ short แถวๆนี้เอา stop loss วางไว้เหนือ swing high นี้ก็ได้ เพราะฉะนั้น trade setup นี้นะครับ ก็อาจจะได้สักประมาณ สองถึงสาม R เนื่องจากว่า stop loss เราค่อนข้างกว้างนะครับ สอง R พอดีจากนั้น lock profit ที่ smaller time frame balancing area breakout นะครับ ตรงนี้พอดีเป๊ะโอเค เพราะฉะนั้นกลับมาวันนี้ การที่ตลาดนั้นเบรกลงมาใต้ ลงมาใต้นี่นะครับ หนึ่งสี่ศูนย์เก้าแปด ทำให้ตอนนี้เนี่ย ปอนด์ดอลลาร์ลงมาต่ำสุดในรอบ สามสิบเจ็ด ปี เพราะถ้าเรามองไปด้านซ้าย เราต้องย้อนกลับไป นู้นเนี่ย เห็นไหมครับ ปี แปดห้า นู้นเลย เพราะฉะนั้น สามสิบเจ็ด ปี หมายความว่าด้านล่าง Support Zone เราอาจจะไม่มีความหมายมากเท่าไหร่นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย วันนี้แบงก์อังกฤษปิดพอดี แน่นอนว่า weakness นะครับ เพราะว่า short term ตอนนี้ปรับมาเป็น bearish แล้ว รวมถึง weekly เป็น one time framing down monthly เป็น one time framing down อยู่ก่อนแล้ว เท่ากับ seller full control market แต่เนื่องจากว่าแบงก์ปิดนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็มีสิทธิ์สูงที่ตลาดนั้นจะยัง balancing อยู่ในกรอบเนี่ยนะครับ ระหว่าง initial resistance zone แล้วก็ initial support เพราะฉะนั้นนี่คือ ปอนด์ดอลลาร์มาดูทองคำนะครับ โอเค trade setup เมื่อวันศุกร์หลักๆ คือการ short ถึงแม้ว่าเราจะเห็น move แบบนี้ก็ตาม นั่นเป็นเพราะว่า short term bias เป็น bearish เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเรามาดูตอนที่ตลาดปิดแล้ว เราอาจจะถามตัวเองว่าทำไมเราไม่เทรด long side แต่ในตอน real time การเทรด long side ถือว่ามีความเสี่ยงสูงมาก เพราะว่ามันสวนกับ downside momentum นะครับ เพราะฉะนั้นเราควรเทรด short side เป็นหลัก นั่นหมายความว่าตอนที่ราคานั้น pull back กลับมาสู่ pre market resistance zone ก็คือโซนแรกนี้สามารถ short ได้เลยนะครับ ถ้า short ที่นี่ก็จะได้มาสักน่าจะประมาณ สี่ อาร์ นะครับ อยากให้ดูตรงนี้ก่อน หนึ่ง เราเห็น move นี้กลับขึ้นมาด้านบน เพราะฉะนั้นเนี่ย Move แบบนี้เนี่ย มันอันตรายสำหรับ short term seller เนื่องจากว่ามันเป็นสัญลักษณ์ของ stronger buyer กลับเข้ามา active นะครับ เพราะฉะนั้นพอเราเห็นแบบนี้เนี่ย เราจำเป็นต้อง conservative แล้ว เราจะ short aggressive ไม่ได้นะครับ แล้วถึงแม้ว่าจะ short เราก็จำเป็นต้อง play defense นั่นก็คือพอ short ปุ๊บ พอราคาลงไปสักหน่อยนึงนะครับ เลื่อน stop loss มาที่ break even จากนั้นดูซิว่า reference point ต่างๆ เช่น low นี้รวมถึง low นี้ break ไหมนะครับ ถ้าลงไป test หนึ่งรอบไม่ break ลงไป test สองรอบ สอง รอบนี้ สาม รอบไม่เบรกจำเป็นต้อง lock profit นะครับ แต่ไม่จำเป็นที่ต้องเข้าเทรด long side ก็ได้ เนื่องจากว่า short term มันเป็น bearish นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเทรดตรงนี้นะครับ stop uh, target ที่นี่ เราจะเห็นว่าได้ประมาณสัก สี่ R นะครับ จากนั้นรอ เพราะการที่เราเห็น move นี้ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง move นี้ที่ break ขึ้นไปทำ new high ใน intraday time frame มันบอกเราว่า buyer อาจจะกลับเข้ามา control market เพราะฉะนั้นถ้าจะ short อีกครั้งหนึ่งจำเป็นต้องรอให้ราคานั้น pull back ค่อนข้างลึกนะครับ เป้าหมายก็คือที่ initial resistance zone ซึ่งน่าจะเป็น balancing breakdown area อ่ะ ไม่ใช่ด้วยซ้ำนะครับ initial resistance zone ของวันศุกร์นะครับ อยู่ที่นี่เพราะนั้น short ตรงนี้ได้ เพียงแต่ใน intraday time frame เนี่ย หน้าตามันดูเหมือน bullish แล้ว เพราะฉะนั้นก็ make sense ที่สุดที่จะ lock profit ที่ สามสิบแปดจุดสอง fib retracement นะครับ เอาตรงนี้เลย เพราะฉะนั้นเทรดนี้ก็จะน่าจะได้ประมาณ สอง R อ่ะมากกว่านั้น อ่ะ สี่ อาร์ นะครับ เพราะเพราะว่า stop loss มันแคบ โอเค กลับมาสู่วันนี้ เราจะลดความร้อนแรงของ short term ลงนิดนึงนะครับ เหลือ neutral bearish นั่นเป็นเพราะว่า high ของวันก่อนหน้ามันยังไม่โดนเบรกเลยนะครับ ถึงแม้ว่าเราจะเห็น bullishness ใน intraday time frame ของวันศุกร์ก็ตาม ซึ่งวันนี้ initial support จะมีความสำคัญใน short term time frame นะครับ นั่นก็เป็นเพราะว่าถ้า buyer ที่ buy จากตรงนี้ขึ้นไปด้านบนเป็น stronger buyer ราคาไม่ควรเบรกลงไปใต้ initial support แล้วยิ่งกว่านั้นควรจะ break high ของวันก่อนหน้าให้ได้ด้วย นะครับ นั่นคือเงื่อนไขถ้า move นี้จะเป็น stronger buyer แต่ในทางตรงกันข้าม ถ้าหากว่าราคานั้นหลุดลงมาใต้ initial support มีโอกาสสูงมากว่า buyer ที่ buy เมื่อวันศุกร์เป็น weak buyer เพราะฉะนั้นโอกาสจะสูงนะครับในการที่ราคานั้นจะลงมาอย่างน้อยๆ ที่ yesterday V P O C หรือที่ support zone ด้านล่างๆ อาจจะไม่ได้break low ของวันก่อนหน้า เพราะว่า range มันค่อนข้างกว้าง แต่โอกาสที่จะลงมาถึง yesterday V P O C และ support zone ด้านล่างๆ ก็คือที่ yesterday low นั้นมีสิทธิ์สูงนะครับ ในทางตรงข้าม ถ้าหากว่า buyer ที่ buy เมื่อวันศุกร์เป็น stronger buyer หนึ่ง. ราคาควร hold initial support สอง. ราคาควร break initial resistance zone ซึ่งเป็น high ของเมื่อวันศุกร์ ซึ่งจะทำให้ short term bias ต้องปรับเป็น neutral นะครับ แต่ถ้าหากว่า break ได้ โอกาสก็จะสูงเช่นเดียวกันนะครับ ในการที่ราคานั้นจะกลับขึ้นไปถึง balancing breakdown area ซึ่งตรงนี้ seller สามารถกลับเข้ามา active ได้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งตอน first test นะครับ โอเค เพราะฉะนั้นนี่คือทองคำสำหรับดาวโจนส์นะครับ trade setup เมื่อวันศุกร์ก็แน่นอนว่า short เพราะว่า short term bias ของเราเป็น bearish weekly เป็น one time framing down นะครับ โอเค เพราะฉะนั้นพอถึง Euro session หรือว่า London session พอราคาเริ่มติดเราเห็นแล้วเริ่มติดที่ V WAP break ขึ้นไปแล้วโฮไม่ได้นะครับ ติดหลายครั้งมาก short ที่นี่เลยนะครับ จากนั้นเนี่ย target อย่างน้อยที่สุดควรโฮให้ลงไปถึง pre market support นะครับ เพราะฉะนั้นติดที่นี่ short ขึ้นมาอีกรอบหนึ่ง short อีก โดยเอา stop loss วางไว้เหนือ high of the day นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าแบบนี้ reward to risk ratio ก็น่าจะโอเคนะครับ อย่างน้อยที่สุด pre market support ก็จะได้ประมาณสัก สอง อาร์ สาม อาร์ นะครับ แต่ถ้าดีกว่านั้นก็คือ หนึ่ง ดูซิว่าถึงไหมรอบแรก ถ้าไม่ถึงดูอีกรอบนึงนะครับ ว่าตอนลงมา test ถึงไหม ถ้าไม่ถึง lock profit ที่นี่ ก็จะได้ประมาณ สี่ อาร์ นะครับ แต่ไม่เข้าเทรด long side จากนั้นเราจะมีโอกาสอีกรอบนึงนะครับ ตอนที่ราคานั้น pull back กลับขึ้นไปที่เดิมเลยนะครับ ที่ pre market support ที่โดนเบรกกลายเป็น resistance เราเห็นชัดเจนว่าเราควรวาง stop loss ที่ไหนนะครับ เพราะฉะนั้นก็ short อีกรอบนึง reward to ratio ก็น่าจะประมาณเดิมนะครับ ประมาณ สี่ อาร์ ออกแต่แถว low of the day นะครับ ได้ประมาณสัก ห้า R กว่า โอเค มาสู่วันนี้นะครับ short term ยังเป็น bearish อยู่ เพราะความจริงที่ว่าราคานั้นยังโฮอยู่ใต้ area breakdown นั่นหมายความว่าเราควรยังโฟกัสในการเทรด short side เป็นหลักนะครับ แล้วก็ระมัดระวังอย่างสูงในการเข้าเทรด long side ตราบใดที่ราคายังไม่เบรกขึ้นไปเหนือ initial resistance zone นะครับ รวมถึง high ของวันก่อนหน้า short side ถือว่าดีที่สุดนะครับ แล้วก็โอกาสก็จะสูงในการที่ราคานั้นจะลงไปถึง initial support หรืออาจจะเบรกลงไปทำ new low ก็ได้ แต่ move ที่ว่านี้ควรจะเกิดขึ้นในช่วง ยู เอส session เนื่องจากว่า London session แบงก์สหราชอาณาจักรปิดนะครับวันนี้ โอเค เพราะฉะนั้นทั้งหมดนี้คือ Market Analysis ประจำวันนี้ อย่างไรก็ตามก็หวังว่าจะมีผลงานการเทรดที่ดีเหมือนเช่นเคยสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ สวัสดีครับ